ไหน โอ้คันนี้หมดแล้วที่นี่ เขากลับบ้านกันหมดแล้วเหลือแต่ใบบัวแล้วที่นี่ทำไงเว้อไม่มีเพื่อนแล้วที่นี่ อยู่กับยายเด้อ อยู่กับยายอยู่กับแจนเด้อ หืม โอ้พ่อก็จากไปแล้ว โอ้พ่อจากไปแล้วที่นี่ก็ต้องคุยกับทุกคนละเด้อนี่เนาะ ต้องเข้ากับทุกคนให้ได้เด้อนี่เด้อ จะอยู่ตัวเดียวไม่ได้แล้วต่อไปนี่ เออ อยู่ตัวเดียวไม่ได้แล้ว นะ พ่อจากไปแล้วที่นี่ก็ต้องเข้ากับใครให้ได้ที่นี่ นะ โอ้โห นะที่นี่ก็ออกไปเที่ยวข้างนอกเด้ออย่าอยู่แต่ในห้อง ในห้องไม่มีคนแล้วเด้ เนอะ เนอะใบบัว รู้ใช่ไหมนี่ รู้ใช่ไหมนี่เออในห้องไม่มีใครแล้วเนาะ อืม ในห้องไม่มีใครแล้วใบบัวก็ต้องออกไปเที่ยวข้างนอกนะ เออต้องออกไปเที่ยวข้างนอก เนอะ ทุกคนค่ะ นะ ลองนี่หมายความว่ายังไงอืม อืม อืม โอ้ อยู่ในนี่แหละตอนนี้เพราะว่าตัวที่รังแกยังอยู่ข้างนอกอยู่เปลี่ยนกันอยู่ข้างนอกนะ เออเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันอยู่คนหนึ่งอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวก็เปลี่ยนกันอีกนี่เนาะไปจับตัวหนึ่งมาไว้แล้วเอาตัวนี้ออก <laughs> มาคนละที่ก็ทะเลาะกันเนาะไม่ได้มาจากที่เดียวกัน